เอาได้ โอ้ย ดุมดำเอาตัวหนึ่ง ตัว กวางแม่ล้วนๆนะครับ 4 ตัว ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้หมอกคนเมือง Chanal ครับ จะมาใจกวางนะครับ ดูสถานที่ครับ ที่ตั้งกวางครับ หลังที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันอันใดก่อน ไม่เซลฟี่ผมแล้วมานะครับ ผมจะมาพอเนอะ อ๋อ พอนะครับได้ครับ มีสักตัว ใส่เหมือนเดิม นี่ครับอันนี้ติดนะครับ เดี๋ยวจะลงมาพอนะครับ น่าจะเป็นกอกินะครับ พอละ นี่ผมได้ตั้งที่ บ้านไว้ก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะไปพอที่บ้านครับ อันนี้อยู่ที่ หลังที่ทำงานนะครับมันเป็นป่าจ่าแล้วก็เป็นป่านะครับ ดูครับ โอ้โหจะได้ถุงงามๆก็ มีประมาณ7 อันนะครับ ลองสิมาดู เอา ได้ โอ้ย ดุมดำเอาตัวหนึ่ง เอาแล้วครับโอ้ นี่นะครับตัวที่ผมตั้งจะเอาใส่ไปขวดแบบนี้นะครับ 1 2 3ได้4 ตัวนะครับ แม่ เดี๋ยวกองแม่นี่เราจะไปคัด ตัวน้อย ตัวน้อยเราจะ เอาไว้แต่ตัวใหญ่เราจะเอาปล่อยนะครับ เหยื่อนะครับ ตี้ใจ๊เป๋นมะก้วยก๋าหรือฝรั่งนะครับ อ้าว มีตั๋ว ยังบ่ใหญ่เตื้อ นี่ เดี๋ยวใส่ไว้ตี้เดิมนะครับ จะไปผ่อตังหน้าแหมสองสามอัน ครับ อันนี้ก็จะเป๋นสวนลิ้นจี่ตี้เก่านะครับ ผ่อจะได้ก่อ มีตั๋วนะครับ น่าจะเป๋นตั๋วเมียทั้งนั้นเลย โอ้ สามตั๋ว กวางแม่ล้วนๆ นะครับ สี่ตั๋ว กวางแม่ล้วนครับ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เฮาจะเอาไว้นี่นะครับ เอาไว้เป๋นตั๋วล่อมันตวยนี่ กวางแม่จัดใหญ่เนาะ เอาเก็บไว้นี่ก่อน เผื่อเดี๋ยวตั๋วปู้มันจะมาติดนะครับ อ้าว เดี๋ยวไปดูแหมสองกอนในสวนนี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็แหมกอนนึ่ง เดี๋ยวถ้ามันได้ต้องเปลี่ยนโซนตั้งให้หน่อยละ รู้สึกว่าตังในนี่มันติดยากเลยนะครับ บ่ได้สักตั๋วเลยครับนี่ เห็นปะ มันคงจะได้ตั้งไปตังนอกนะครับ ครับ แหมอันนึ่ง เหลือแหมแค่สองกอนนะครับ มันได้ก็ถือว่าชมบรรยากาศบ้านๆ ไปนะครับ ออกยาก ถ้าจะบ่ได้แหมละ กวางแม่ครับ ถ้าฝนห่างนะครับ ฝนห่างปุ๊บ มันก็จะบ่มีนะครับ แต่ถ้าฝนตก ฝนตกมันจะออก นี่ครับ เป๋นกวางแม่ ผมจะบ่เอาเลยครับ กวางแม่แถวบ้านนี่ ผมจะบ่เก็บครับ จะแขวนไว้ตี้เดิม คือมันไป ถ้ามันพร้อมเองมันก็จะไปไข่นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป๋นป่าอย่างเงี้ยครับ แถวบ้าน มันบ่นักเหมือนตางอีสานนะครับเนาะ บ้านเฮาดอยมันบ่ค่อยมี อันนี้เป๋นพื้นที่ราบนะครับ เดี๋ยวมันมีหน้าหั้นอันนะครับ เดี๋ยวถ้าวันนี้ผมขึ้นดอยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาฝากเนาะ อาจจะไปตี้หมายเดิมๆ นะครับ สองสามหมายนะครับ ไปเมื่อใดมันก็มีเนาะ ต้นชมพอนี่ นี่ก็ห้อยตะล่นนี่ตลอดเลย อาจจะบ่ดีได้ละ นี่ผมว่าจะร่อนปิ๊กเลยนะครับ น่าจะโดนนกกระปูด ซ่ามันบ่ดีครับ แบนลงไป หันก่อ เนี่ย มันบ่ได้ ตั้งที่ทำงานก็บ่ได้นะครับ มันได้ก็กวางน้อยเนาะ เดี๋ยวไปผ่อแหมตี้ครับผม เอาละครับ ท่านผู้ชม ผมหันติดหั้นละนะครับ ตะกร้านะครับ ดำๆ อยู่ตังลุ่มหั้น แต่บ่ฮู้ว่ามันจะงามขนาดไหนนะครับ เราต้องข้ามไปผ่อก่อน แม่นแล้วครับ กวางกิ๊แต๊ๆ ครับ <laughs> ก็ถือว่าได้ตั๋วนะครับ โอ้ ตกสองตั๋ว ตกไปแล้ว เก็บมานะครับ กวางกิ๊นะครับ ต้องเก็บนะครับ เอ๊ะ กวางแม่ตั๋วน้อยเดียว โอ้ กวางกิ๊ตกไหนอะ ครับ รายได้รวม 2 วันนะครับ ตั้งไว้ 2 วัน ตอนนี้ก็มีประมาณ 30 ตั๋วน่าจะถึงนะครับ กวางงามบ่มีเลยนะครับ เนี่ยครับผม เดี๋ยวถ้าวันนี้ได้ขึ้นดอยดี เดี๋ยวไปทำคลิปมาฝาก FC นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม